แล้วครับ บุยที่ฮุย
นักกีฬาของ Vietnam เนี่ยจะเพ้นธงชาติ Vietnam ที่แขนของตัวเองด้วยนะครับ
บอลหนึ่งของไทยครับ ส่งมาข้างหลังโอ้โหตามมาบล็อกไม่ทันนะครับอัมพร ทุบเปรี้ยงลงไปเป็น 13-7
ทะลุบล็อกมาเลยนะครับบุยทีฮุย
บอลหัวเสาด้านขวานี่ของชอบของอัมพรย่าผาเลยนะครับ ปลื้มจิต เสิร์ฟติดเน็ตครับแจกแต้มให้กับ Vietnam ไปแล้วก็เปลี่ยนออก
วรรณาโบแก้วลงมาเลยนะครับตัวลิเบโร่ เพราะข้างหน้านั้นก็มีวิลาวัฒน์อภิญญพงษ์ยืนค้ำอยู่
ตบบล็อกได้อันเดอร์ เล่นให้ครบ3ครับ หยอดผลักบอลไป ไม่ทันนะครับ ไม่มีใครเล่นจังหวะ3นะครับ
ล้นมาแล้วแตะง่ายๆเลยครับอัมพรย่าผา
15-8 สองมือเลยนะครับผลักบอลลงไปเลย นุสราต้อมคำ แล้วหยอดทันทีเราลองไม่ได้ แจกไปหัวเสาครับ เคาะด้วยซ้าย
โดนเสาอากาศนะครับ
โดนเสาอากาศไม่เข้าเสาอากาศนะครับออกด้านนอก ออดูมาสิทธิรักษ์ ดูนะครับนี่ครับ
อยู่ตรงหน้ากรรมการพอดีครับ
เป็นคะแนนของ Vietnam ครับ 10-15 เราได้2คะแนนติดแล้วนะครับ ลูกตีกันที่ติดบล็อกเขาบล็อก2คนเลย ไม่ให้เข้าใกล้มากกว่านี้ครับ 16-10 ก็เป็นเทคนิคทำเอาไปแล้วนะครับเราตัดมาชมกันต่อเลย เสิร์ฟออกครับ
ลูกเสิร์ฟนี่ ถ้าลงเนี่ยจังหวะรับเนี่ยรับลำบากนะครับ ตัวลิเบโร่ของ Vietnam เปลี่ยนออกไปแล้วก็เอาเหงียนทีงโฮครับกัปตันทีมลงมา
ลูกนี้ไทยเราเด็ดขาดครับ มาริกากันทองหมายเลข15มีเสียจังหวะแล้วด้วยนะครับ ก็เลยตีบอลโค้งแค่ข้ามมาแต่กลายเป็นแต้มอัมพรยาผา อัมพรเสิร์ฟ ออกครับ 12-17 วรรณาบัวแก้วเปลี่ยนลงไป อันเดียวไว้ครับแม่ลูกนี้ข้ามไปเลยครับ นี่เป็นลูกหลอกครับ เล่นก็เล่นลำบากด้วยนะครับอาจจะโดนเน็ตได้ Volleyball ดี ห้ามโดนเน็ตนะครับ
เพราะว่านุสราต้อมคำทำท่าว่าจะไปเล่นลูกนะครับทำให้นักกีฬาของ Vietnam เขาชะงักกันหมด มาริกากันทองของไทยเสิร์ฟครับ
ตีตรงกลางครับเรารับไม่ได้ จากข้างหลังโอ้โหลูกนี้เขาบล็อกคนเดียวเลยครับแม่เหงียนทีงอโค อ่านแล้วถูกเหมือนกันนะครับดักบล็อกคนเดียวเลย ลูกลอยมาตีของออนอุมาครับ
ขากันเรียกว่าแขนยาวทีเดียวนะครับการสปริงตัวของเหงียนที่งอโคเนี่ยตัวแกสูงอยู่ด้วย
ฮาทีฮอลงมาแล้วครับของ Vietnam โคจิมินจะเสิร์ฟ เราขุดขึ้นไม่ได้โอ้โหบอลสามต้องโยนข้ามไปก่อนครับแล้วมาป้องกันเอา หัวเสาหยอดเรารับไม่ได้ซ้ำอีกทีบล็อกออกครับ คะแนนเป็น 14-18
นฤมลขานอันครับลงมาแล้ว แล้วก็เปลี่ยนอนุสราลงไปใหม่ครับ
โคจิมินจะเสิร์ฟนะครับ เรารับไม่ได้บรรณา ต้องบิดตัวนิดนึงนะครับอันนี้ under ข้ามไปก่อน เอาละครับมีโอกาสได้ตีเรารับไว้ออนอุมา กลับมาจังหวะนี้ตีอับล็อก คะแนนเป็นของไทยครับ ปลื้มจิตนะครับเป็นคนตีอัดเข้าไปเลย ตี ยัดไปที่ท่อนแขนเขานะครับมันฉลับ 19-14นะครับเราลองไว้ หัวเสาตีเรียบร้อยครับ เรามีตัวหลอกมาทางด้านขวาอีกคนหนึ่งด้วยนะครับ แต่ว่านุสราเลือก ให้ไปด้านตรงเลยครับ ให้กับออนอุมา
ลองไว้ไม่ได้ครับตัวลิเบโรของ Vietnam นะครับทาที่ดิลิน
ข้ามมาเลยครับ บอลสามตบติดบล็อกยังอยู่นะครับยังอยู่ไม่ได้แล้วครับไป
ไปขวางไว้เหมือนกันครับทาดิลินตัวลิเบโรนะครับจังหวะรับเมื่อสักครู่นี้รับออกไม่ทันแล้วครับเพื่อนวิ่งไม่ทัน
ลงกันเองครับ ไปแล้วครับ
สุดมือของทาดิลินเลยครับตัวลิเบโร
22-14มีฉลับบล็อกก่อนนะครับโดนมือของหมายเลข7เลยมาด้านหลังเลยฟาร์มทีเซียน ลงไปสกัดบล็อก วิราวัฒน์อภิญญาพงศ์เกิดเบา ติดเน็ตเองครับ
เบาไปนิดนึงครับคะแนนก็กลายเป็นของ Vietnam ครับ
15-22ยังไม่เสียนะครับเราไหลไป เราขุดขึ้นมาได้ครับอันเดอร์ส่งไว้โอ้จะใกล้เน็ตไปหรือเปล่าไปยาวออกครับ
ไปทัชมือผู้เล่นของ Vietnam นะครับเป็นแต้มของไทยครับ23-15ครับดูจังหวะนี้อีกครั้งหนึ่ง สะบัดปลายมือนิดนึงครับกรรมการ ชาวเกาหลีใต้นะครับเฮยองซุงอยู่ตรงนั้นเห็น เปลี่ยนเอา
เอาละครับ 19
ผาประไพพันธ์นะครับ ลงมาแทน
ถาประภัยพันธ์ชัยศรี เอาครับ23แล้วโยนมาและตบลงครับ ลูกนี้โหนสุดตัวแล้วนะครับออนอุมา
เป็น set point ของไทยนะครับในเซตที่3นี้ได้ก็จะนำไปก่อนนะครับ2-1ครับ
ถาประภัยพันธ์ชัยศรี
ครับ เล่น Sea Games ครั้งแรกด้วยนะครับถาประไพพันธ์
แน่ลูกนี้เราได้คะแนนแล้วครับ นุสราต้อมคำจิ้มลงไป 25-15 ครับในเซตที่3นะครับไทยก็ขึ้นนำ2-1เอาครับเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ